ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะให้มาดูเครื่อง สอง เค ดี นะครับ สอง เค ดี นะครับ เป็นเครื่อง Toyota ใส่วีโก้นะครับ จะให้ดูว่า ระบบ common rail มันอะ เป็นยังไงประมาณไหนนะครับ เพื่อความเข้าใจถึงระบบ common rail แล้วก็ที่มันขึ้นโค้ด พี ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม หรือว่าขึ้นโค้ดอะไรก็แล้วแต่ที่แจ้งว่ามีการรั่วไหลจำนวนมากของเชื้อเพลิงนะครับทำให้เครื่องยนต์ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายหลักการทำงานคร่าวๆนะครับ อันนี้คือปั๊ม common rail นะครับจะปั๊มก็จะเป็นปั๊มแรงดันสูงจะเป็นลูกสูบบนล่างสูบเงี้ย อ่ามันมีก้านสูบเล็กๆเท่านิ้วก้อยเนี่ยก็ตัวบนและตัวล่างที่ผมชี้ให้ดูนะครับ และข้างหลังเนี่ยเป็นปั๊มนะปั๊มตรงนี้เป็นเฟืองเพื่อดูดเอาน้ำมันโซล่านะครับ จากถังท้ายรถเข้ามา ดูดเข้ามาเพื่อปั่นแรงดันสูงตรงนี้จะ common กันนะครับ common กันแล้วก็ส่งมามันจะมีรูถึงกันนะครับ ตัวนี้ฉีดตัวนี้ฉีดนะครับช่วยกันปั๊มอ่ะแล้วออกมารูนี้ส่งไปที่รางร่วมหัวฉีด ทำไมถึงเรียก common rail common rail คือรางร่วมรางร่วมหัวฉีดในนี้ก็จะมี pressure จำนวนสูงนะครับ นะครับและมันทำหน้าที่ยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังด้วย ตัวนี้คือท้ายราง ท้ายรางตัวนี้ข้างในจะเป็นสปริง เมื่อ pressure มีแรงดันมากก็จะดันสปริง ก็สู้ไม่ไหวก็สปริงก็ล่นเข้าไปก็จะปล่อยน้ำมันออกช่องนี้มาเนี่ยช่องนี้มา ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็น solenoid เนี่ยเหมือนคล้ายๆหัวฉีดเนี่ยส่งคำสั่งเข้าไปมันก็จะดูดจุ๊บหนึ่งน้ำมันก็จะออกนี่มาเพื่อเคลียร์เมื่อ กล่อง อี ซี ยู รู้ว่ามีเชื้อเพลิงมากแล้วก็จะเคลียร์จะปล่อยออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้ระบายออกไอ้นี้คืนถังหมดเลยนะครับคืนก็กลับไปถังน้ำมันนะครับส่วนตัวนี้สวิตช์ท้ายรางนะครับสวิตช์ท้ายราง สวิตช์ท้ายรางเนี่ยมีหน้าที่ฟ้องไปที่กล่อง อี ซี ยู ว่าตอนนี้ เชื้อเพลิงมีแรงดันเท่าไหร่และมันรู้ได้ไงทั้งหมดในรถแทนค่าเป็นกระแสไฟฟ้าทั้งหมด มันก็ฟ้องคืนไปที่กล่อง อี ซี ยู ว่ากี่โวลต์สมมติว่ามีแรงดันเท่าไหร่นะครับ และพวกนี้สายมันก็จะโค้งเข้ามาเนี่ยหัวฉีด หัวฉีดเนี่ย ก็ต้องไม่รั่วนะครับ ปัญหาหัวฉีดที่สตาร์ทไม่ติดหัวฉีดรั่วซะส่วนเยอะนะครับมันก็ส่งเข้าไปคือปั๊มแรงดันและตรงนี้จะเป็น เอส ซี วี valve คือวาล์วแปรผันนะสั่งเปิดสั่งปิดด้วยนะครับ พอไอ้ตัวนี้ปั๊มแรงดันน้ำมันมามากแล้วนะมามาก เกินกว่าที่มันต้องการแล้วกล่อง อี ซี ยู ก็จะรู้เพราะมันมีหลังมีท้ายรางไงฟ้องไปที่กล่อง อี ซี ยู กล่อง อี ซี ยู ก็สั่งให้ตัวนี้ปิดน้ำมันไม่ให้ ไม่ให้ไหลเข้าไปในปั๊มแรงดันก็ตกนะครับพอแรงดันขาดปุ๊บตัวนี้รู้แรงดันขาดปุ๊บก็นี้ก็เปิดให้น้ำมันเข้าไปส่วนปั๊มก็มีหน้าที่ปั๊มส่วนไอ้เฟืองตัวนี้ก็มีหน้าที่ดูดน้ำมันเข้ามานะครับหลักการทำงานเป็นประมาณนี้ นะครับสำหรับ common rail นะครับและก็นี่หัวฉีด หัวฉีดมันก็คือหัวฉีดเนี่ยป้อนกระแสเข้าไปเข้าไปก็มีการยกของเข็มและน้ำมันก็พุ่งน้ำมันแรงดันมันมากไงแรงดันมาสูงกว่าห้องลูกสูบลูกสูบอัดมา pressure แรงดันสูงกว่าก็ฉีดไปปิ๊บก็ระเบิดตึ้ม นะครับหลักการเป็นประมาณนี้ นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ได้เข้าใจหลักการทำงานอันนี้เครื่องยนต์ สอง เค ดี นะครับ อ่ะให้มาดูปั๊มนะครับ ปั๊มเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันเป็นลูกสูบ เป็นลูกสูบเนี่ยเนี่ยลูกสูบ แสงพอป่ะนะ ผมบังแสงเป็นลูกสูบนะลูกสูบนี่อยู่อย่างนี้ ดันจึ๊ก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 ดันอย่างเงี้ยจึ๊กจึ๊กมันสูบเข้าไปมันดันด้วยลูกเบี้ยวตัวนี้เนี่ยมันเป็นลูกเบี้ยว ข้างในเป็นลูกเบี้ยวหมุนตัวนี้หมุนก็ กดจึ๊ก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 ส่วนข้างหลังเนี่ย ข้างหลังเนี่ยเป็นเฟืองที่ว่าเป็นเฟืองอ่ะเป็นปั๊ม เนี่ยเป็นเฟืองนะปั๊มตัวนี้เนี่ยเนี่ยปั๊มตัวนี้เนี่ยปั๊มตัวนี้ อยู่ในนี้เนี่ย เนี่ยอยู่ในนี้เนี่ย ปั๊มเนี่ยมันจะปิดเนี่ยตัวท้ายอ่ะปิดที่ท้ายตัวนี้ แล้วมันก็หมุนดูดน้ำมันโซล่าเข้ามาส่งมาที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะไล่ประกอบให้ดูว่าเป็นประมาณนี้นะเครื่องเทสผม เดี๋ยวผมจะไล่ประกอบแล้วก็ ให้เพื่อนๆได้ดู โอเคนะครับหวังว่าเข้าใจนะครับ